สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวอรบ้านนาคือเก่าคือเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือพามาชมบรรยากาศทุ่งนาพี่สาว เป็นบรรยากาศที่ดีมากพี่น้อง ฝนตกไหม ฝนตกเมื่อคืนนี่ หลังจากที่ไม่ได้ตกมานานเนาะ สาวอรบ้านนาก็เลยมาชมทุ่ง <laughs> มาเบิ่งทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีมากเลย อ่าชมไปตามๆกันนะคะ ชมบรรยากาศทุ่งนา พี่สาวพี่น้อง อันนี้คือต้นกล้านะคะ ต้นกล้าเพิ่น อันนี้เพิ่นจะหว่านกล้าไว้ตาหนึ่ง เพื่อไว้ดำเนาะ เพื่อไว้ดำ นาสิบเอ็ดไร่ นารวมทั้งหมดสิบเอ็ดไร่ ตะกร้าตาเดียวเลยล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ตะดำทีเด้อ เพิ่นดำห่างๆ มันเป็นนางามเนาะค่ะเนาะ เด้เพิ่น เมื่อคืนนี่ฝนตก สาวอรบ้านนาก็เลยพามาเบิ่งเนาะ พาเบิ่งเด้ นาเพิ่นก็ไปถึงต้นยางสุดๆนั่นแหละ สิบเอ็ดไร่นะคะ เบิ่งบรรยากาศไปตามๆกันค่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง อืม มะม่วงก็เต็ม อืม อันนั้นก็จะเป็นน้องควายเพิ่นกินหญ้าอยู่ข้างบน บรรยากาศสุดยอดมาก ข้างบนเพิ่นก็บ่ได้ปลูกหยังดอก เพิ่นเอาไว้ถ้า ถ้าเลี้ยง ถ้าเลี้ยงควายเนาะ พี่สาว ยายอุทรกับตู่นิน <laughs> เพิ่นบ่หนีจากไร่จากนาพี่น้องเรา เพิ่นจะอยู่นี่ประจำ นาก็คือบ้าน บ้านก็คือนา บ้านว่าหั้นล่ะ บรรยากาศที่ดีสวยงามมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง นี่เด้เพิ่นเฮ็ด ลูกเป็ดเพิ่นก็อยู่ข้างในนั่นล่ะ เล้าเป็ด เล้าเป็ด เป็ดกำลังเล่นน้ำ เขียดจะนาฮ้องพี่น้องเรา เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามประสาบ้านเราเนาะ อืม ทำไร่ทำนา เสียงรถเพิ่นทำถนน บรรยากาศดีหลายพี่น้องเรา อยู่กับไร่กับนามีความสุขเนาะ สุขไหนจะเท่าบ้านเราเนาะ กล้ากำลังงาม อ่า มิถุนา มิถุนากรกฎาก็ได้ดำแล้ว ต้นกรกฎา กล้าจะได้เดือนหนึ่งเนาะ เดือนหนึ่งก็สิประมาณปลายมิถุนานี่ละ บ่ถึง บ่ถึงกรกฎาดอกพี่น้อง อืม กล้าต้นกล้าเพิ่น บรรยากาศดี ข้างบนพู้นเพิ่นก็จะปลูกส้มโอ น้องเป็ดกำลังเล่นน้ำอยู่ ธรรมชาติ สร้างมาให้พวกเรา ฟังเสียงเขียดพี่น้อง ฟังเสียงเขียด เสียงเขียดจะนาร้อง ฝนตกใหม่เนาะ ฝนตกใหม่ <laughs> อืม เสียงเขียดจะนาร้อง มื้อนี้ก็สายแหน่แล้ว สายแหน่แล้วล่ะพี่น้อง บ่แม่นยามแลงยามเช้าเนาะ บรรยากาศก็มันบ่แดดเนาะ มันก็ บรรยากาศที่ดีมากนะคะ กำลังเริ่มทำไร่ทำนากันหมดแล้ว ตกกล้าดำนา เดี๋ยวถ้าเวลาดำสาวอรบ้านนาจะมาถ่ายทำให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเรา อ่า รอดูการอัปเดตนะคะ อืม นาพี่สาว บรรยากาศดีดี เห็นสวนยางเพิ่น สวยงามมาก ร่มรื่น คลิปนี้ก็ชมทุ่งนากับบรรยากาศ นาพี่สาวเนาะ บ่มีหยังหลาย ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ